การที่คู่แข่งของเราจะสร้างวาทกรรมต่างๆทำให้เราดูเป็นคน ล้มเหลวทำงานไม่เป็นหรือว่าสร้างวาทกรรมต่างๆให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราผิดคำสัญญาต่อพี่น้องประชาชนทำนโยบายไม่ได้เรื่องนั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิสูจน์ใช้เวลาและใช้ผลงานและใช้หัวใจที่ทุ่มเทของเราพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยต่อคนไทยทั้งประเทศสามสิบบาทรักษาทุกโรควาทกรรมที่เคยเกิดขึ้นสามสิบบาทตายทุกโรควันนี้เป็นยังไงคะไม่จริงเลยเราใช้เวลาพิสูจน์และนโยบายที่ดีของเราก็ยังอยู่คู่กับประเทศและพี่น้องคนไทยค่ะ แน่นอนค่ะวาทกรรมเหล่านั้นเราจะไม่อยู่ในเกมการเมืองเหล่านั้นแต่เราจะใช้อำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามีเป็นเครื่องพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะเป็นงานที่เราต้องใช้ความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่เป็นแรงผลักดันนั่นก็คือเสียงตอบรับของประชาชนค่ะ เพราะปัญหาที่มีอยู่มากมายนะคะหลังจากที่เราเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วค่ะก็มาเห็นปัญหาที่สะสมมายาวนานค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่การเกิดปฏิวัติรัฐประหารถึงสองครั้งใช้เวลาไปเกือบสองทศวรรษด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของระบบราชการที่ใหญ่โตเกินไปค่ะทำให้อึดอัดในการทำงานแล้วก็ไม่พร้อมสำหรับการปรับตัวในยุคปัจจุบันค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทคโนโลยีหรือว่าเศรษฐกิจอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะนั่นคือภัยคุกคามที่พัฒนาอย่างรวดเร็วมากเวลาผ่านไปเรื่องของความคุกคามก็เกิดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่พูดถึงเรื่องเยาวชนนะคะที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องการมอมเมาในรูปแบบต่างๆการเกิดหวย ต่างๆนานามากมายค่ะทำให้ประชาชนของชาติอ่อนแอแล้วก็โอกาสในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนก็ มีไม่มากค่ะ ที่สำคัญค่ะเศรษฐกิจใต้ดินก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นรัฐบาลนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มากที่สุดในประวัติการเลยค่ะ เพื่อไทยค่ะเป็นพรรคที่มีประสบการณ์การบริหารมาอย่างยาวนานอิงเชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเราได้เป็นพรรคที่ขึ้นชื่อว่าบริหารงานได้สำเร็จแล้วก็ผลักดันทุกนโยบายให้สำเร็จตามที่เคยได้พูดไว้มากที่สุดของประเทศไทยค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าเราไม่เลือกที่จะจัดตั้ง รัฐบาลผสม แล้วเราเป็นแกนนำ เราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มแก้ปัญหาต่างๆที่สะสมมาเป็นเวลานานค่ะ ตอนนี้ค่ะ กฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็น ปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่านโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาตลอด แล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีหนี้ที่สูงมากขึ้น แล้วก็สูงเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลค่ะ ถ้านโยบายการเงิน ที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมที่จะเข้าใจ แล้วก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลยค่ะ สิบเดือนที่ผ่านมานะคะ โดยมีท่านนายกเศรษฐา เป็นแกนนำในการบริหารรัฐบาล เราได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆ เราก็เห็นแล้วว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อน แล้วก็ยาวนาน จะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจจากทุกภาคฝ่ายในการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกกันก่อนหน้านี้นะคะ เราเสียเวลาไปแล้วเกือบสองทศวรรษค่ะ ตอนนี้เราเข้าใจดีค่ะว่าปัญหาทุกอย่างไม่ได้ง่าย แต่เรามั่นใจค่ะว่าเราจะทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำให้ได้เต็มสิบแน่นอนค่ะ โดยขอจะพูดถึงเรื่องมิติทางเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้ค่ะเราต้องเริ่มต้นด้วยการเติมเงินเข้าสู่ระบบ นั่นก็คือนโยบาย Digital Wallet ของเราค่ะ เพราะเงินถูกดูดออกจากระบบมาก มากจนตอนนี้เป็นเหตุหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจของเราโตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในอาเซียนค่ะ ตอนนี้เราได้เพิ่มค่าแรงเป็น สี่ร้อย บาทแล้วนะคะ การเพิ่มค่าแรงค่ะ จะทำให้ทุกฝ่ายได้ปรับตัว แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้จำไว้นะคะว่าการเพิ่มค่าแรงไม่เคยทำให้ธุรกิจเจ๊งค่ะ แต่จะทำให้เพิ่มผลผลิตจากความพอกินของพนักงานค่ะ เราก็จะผลักดันเศรษฐกิจในทุกมิติต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินเข้าระบบ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มค่าแรง ตอนนี้เราก็จะนำเม็ดเงินจากต่างประเทศมาด้วย อย่างที่เห็นนะคะ รัฐบาลท่านนายกเนี่ย ก็ไปได้คุยกับต่างประเทศ และตอนนี้เราก็ได้เห็นหลายอย่างที่เป็นรูปธรรมเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เองจะเป็นการสร้างโอกาสอย่างมากให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ เรากำลังจะค่อยๆเปลี่ยนค่ะ จากรัฐบาลที่อุ้ยอ้ายทำงานยาก ตรวจสอบไม่ได้ เป็นรัฐบาลดิจิทัลที่สามารถตรวจสอบได้ รวดเร็ว รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างทันท่วงทีค่ะ อีกสักพักเราจะเริ่มทำในเรื่องของการปรับโครงสร้างกระทรวงทบวงกรมเร็วๆนี้ค่ะ เรามีการจะแก้กฎหมายทางเศรษฐกิจนะคะอีกหลายฉบับเพราะว่าก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าในเรื่องของตัวกฎหมายเองเนี่ยมีกฎหมายหลายๆฉบับที่มีมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วซึ่งไม่สามารถที่จะปรับและเข้ากับหลักเกณฑ์ในปัจจุบันได้ค่ะเราจะต้องยกเลิกกฎหมายที่ล้าสมัยขึ้นแล้วก็ต้องเขียนกฎหมายใหม่เพื่อให้ประเทศไทยของเรากลับมาเป็นหับของการบินและการเงินของอาเซียนให้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้าใจถึงปัญหาต่างๆมากมายค่ะและในเรื่องของปัญหาของความมั่นคงและการต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ละเลยค่ะเรา มีความตั้งใจนะคะว่าต่อไปข้างหน้าเราจะต้องผูกมิตรกับทุกมหาอำนาจค่ะและก็ให้ประเทศไทยเปิดเป็นพื้นที่ของการเจรจาเพื่อความสันตินะคะแล้วก็ปัญหาของเมียนมาเองที่ทางรัฐบาลก็รับทราบมาตลอดค่ะเราก็ไม่ได้ละเลยค่ะเราจะช่วยสร้างในเรื่องของความปองดองนะคะแล้วก็เราจะช่วยควบคู่ไปกับการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมค่ะยังมี ข้อสำคัญอีกมากมายนะคะที่เรากำลังทำต่อไปในอนาคตค่ะ เราทำทุกอย่างตามนโยบายที่เราเคยวางไว้และเคยบอกกับพี่น้องประชาชนไว้ค่ะและเราก็มั่นใจค่ะว่าสุดท้ายเมื่อรัฐบาลได้อยู่ครบสี่ปีเรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนก็จะให้คะแนนเราเต็มสิบแน่นอนค่ะ ทุกอย่างตอนนี้ค่ะฟันเฟืองทุกชิ้นกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อปลายทางของชีวิตพี่น้องประชาชนที่ดีขึ้นค่ะ ในตอนนี้นะคะภาพของพรรคเพื่อไทยเองที่ดิฉันมองเห็นค่ะดิฉันมองเห็นว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งแข็งแรงและมีประสิทธิภาพค่ะตอนนี้ค่ะเราต้องเป็นนโยบายต้องเป็นพรรคที่มีนโยบายที่ดีมีศักยภาพที่ดีมีสส ที่เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนมีรัฐมนตรีที่เก่งมีนโยบายที่ตอบโจทย์เป็นรัฐบาลที่แข็งแรงค่ะซึ่ง เมื่ออนาคตจะเปลี่ยนไปยังไงจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอนาคตเราก็จะสามารถทำนโยบายให้สำเร็จได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามีทีมงานใหม่เกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทยที่เราจะเรียกกันว่า พี ที พี Academy หรือเพื่อไทย Party Academy นั่นเองค่ะจะเป็นหน่วยงานที่สร้างอนาคตให้กับพรรคเพื่อไทยของเราพี่น้องในที่นี้หลายๆท่านคงได้พบเจอกับทีมงานกันบ้างแล้วนะคะแล้วก็ทราบแล้วว่าเราจะทำ พี ที พี Academy นี้ให้เป็นพัฒนาในเรื่องของศักยภาพบุคคลเป็นองค์ความรู้ในด้านวิชาการของพรรคแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเราก็เริ่มกันแล้วโดยการมีการจัดคอร์สเรียนอบรมขึ้นซึ่งตัวดิฉันเองนะคะก็เป็นหนึ่งในนักเรียนรุ่นแรกค่ะเพราะว่าระหว่างที่ทีมงานทำงานเรื่องนี้ตัวดิฉันเองก็อยากจะเป็นนักเรียนที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเรียนรู้ในแง่ของการเมืองกฎหมายทำให้ตัวเองมีคุณภาพมีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นก็อยากให้คนในพรรคเป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ค่ะการนำองค์ความรู้เหล่านี้ก็จะทำให้เราเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนค่ะดิฉันเข้าใจค่ะว่าการที่อยู่ตรงนี้ในนามของพรรคเพื่อไทย เราเรามีความที่ประชาชนคาดหวังในตัวของพวกเราทุกคนสูงค่ะเพราะว่าเราเคยเป็นพรรคที่ทำงานได้ประสบความสำเร็จแน่นอนเราจัดตั้งรัฐบาลขึ้นประชาชนก็มีความคาดหวังจากพวกเรามากเช่นกันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของตัวดิฉันเองก็อยากให้ทุกๆท่านมีความมั่นใจในตัวเองค่ะเพื่อเวลาที่ประชาชนคาดหวังในตัวเราเรารู้ดีว่าเราจะสามารถตอบโจทย์ประชาชนได้ยังไงค่ะ แน่นอนค่ะด้วยความเป็นพรรคใหญ่เป็นพรรคเพื่อไทยที่อยู่มานานเจอเรื่องราวต่างๆมามากมายนะคะทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายแล้วเราก็ผ่านกันมาด้วยกัน ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คู่แข่งของเราจะสร้างวาทกรรมต่างๆทำให้เราดูเป็นคน ล้มเหลวทำงานไม่เป็นหรือว่าสร้างวาทกรรมต่างๆให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราผิดคำสัญญาต่อพี่น้องประชาชนทำนโยบายไม่ได้เรื่องนั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิสูจน์ใช้เวลาและใช้ผลงานและใช้หัวใจที่ทุ่มเทของเราพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยต่อคนไทยทั้งประเทศสามสิบบาทรักษาทุกโรควาทกรรมที่เคยเกิดขึ้นสามสิบบาทตายทุกโรควันนี้เป็นยังไงคะ ไม่จริงเลยเราใช้เวลาพิสูจน์และนโยบายที่ดีของเราก็ยังอยู่คู่กับประเทศและพี่น้องคนไทยค่ะ แน่นอนค่ะวาทกรรมเหล่านั้นเราจะไม่อยู่ในเกมการเมืองเหล่านั้นแต่เราจะใช้อำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามี ตอบโจทย์เป็นเครื่องพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะ และเราเองก็ทราบดีค่ะว่าการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในตอนนี้ งานการเมืองเป็นงานที่ thankless endless นะคะเป็นงานที่เราต้องใช้ความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองค่ะจะ เป็นแรงผลักดันนั่นก็คือเสียงตอบรับของประชาชนค่ะเราจะผลักดันให้ประเทศของเราดีขึ้นพัฒนาขึ้นต่อจากนี้ค่ะจะมีแต่เรื่องที่ดีขึ้น มีพรรคเพื่อไทยที่ดีขึ้น รัฐบาลที่เข้มแข็งขึ้นประเทศที่พัฒนาขึ้นและพี่น้องคนไทย ที่มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ